ตลาดอาจเงียบ แต่ความเงียบ ไม่เคยหมายถึงความว่างเปล่า และในเดือนมกราคมนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คือทีมที่เลือกจะเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่มีแผน แต่เพราะพวกเขากำลังรอ ในขณะที่เข็มนาฬิกาเดินผ่านช่วงตีสอง ตลาดนักเตะปิดตัวลงพร้อมเสียงฮือฮา ทีมเล็กเร่งเสริมเพื่อหนีตกชั้น ทีมใหญ่ทุ่มสุดตัวเพื่อไล่ล่าความสำเร็จ แต่ท่ามกลางดีลที่เกิดขึ้นทั่วพรีเมียร์ลีก ชื่อของแมนยูไนเต็ดกลับนิ่งสนิท ราวกับยืนอยู่นอกวงสนทนา คำถามจึงดังขึ้นพร้อมกันจากแฟนบอลทั่วโลก นี่คือความลังเล หรือคือการตัดสินใจที่คิดมาแล้วทุกมุม หนึ่ง. คาริก กับผลงานที่ซื้อเวลาให้บอร์ดบริหาร การเข้ามาของไมเคิลคาริก ไม่ได้เป็นแค่การประคองทีมในยามวิกฤต แต่คือการหยุดเลือด และสร้างเสถียรภาพอย่างที่หลายคนไม่คาดคิด ชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้และการโค่นอาร์เซนอลไม่ใช่แค่ สาม แต้มในตาราง แต่มันคือสัญญาณ ว่านี่ไม่ใช่ทีมที่พังจนต้องรื้อใหม่กลางฤดูกาลสำหรับบอร์ดบริหาร สิ่งที่คาริกมอบให้ มีค่ามากกว่านักเตะใหม่หนึ่งคน เพราะมันคือเวลา และในโลกฟุตบอล เวลา คือสิ่งที่ช่วยให้การตัดสินใจ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องตื่นตระหนก และไม่ต้องซื้อเพราะแรงกดดัน สอง. อย่าลืม ซัมเมอร์ที่ผ่านมายูไนเต็ดไม่ได้ซื้อน้อย หลายคนพูดถึงความเงียบของมกราคม แต่กลับลืมไปว่า ไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ยูไนเต็ดเพิ่งทุ่มงบก้อนใหญ่ไปแล้ว คุนย่า เอมบูโม เซโก และดอกู นี่ไม่ใช่ดีลแก้ขัด แต่มันคือการลงทุนที่วางรากฐาน ระยะกลางถึงระยะยาว การซื้อนักเตะเพิ่มในเดือนมกราคม อาจไม่ได้เพิ่มคุณค่า แต่อาจทำลายสมดุลที่ทีมกำลังสร้าง ฟุตบอลไม่ใช่แค่คำถามว่า ใครเข้ามาเพิ่ม แต่มันคือคำถามว่า ใครเล่นเข้ากับใครได้ดีที่สุด และบางครั้ง ความอดทน คืออาวุธที่ถูกมองข้ามมากที่สุด สาม. ไม่มีคำว่า panic buy ในพจนานุกรมของบอร์ดชุดนี้ เจสันวินคอกส่งสัญญาณชัดเจนตั้งแต่วันแรก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะไม่ซื้อนักเตะเพื่อรักษาหน้า หรือเอาตัวรอดเฉพาะหน้า โดยเฉพาะเมื่อทุกคนรู้ดีว่าคาเซมิโร่กำลังจะหลุดออกจากแผนงานในซัมเมอร์ การทุ่มเงินในเดือนมกราคม อาจเป็นการใช้เงินผิดจังหวะ นักเตะระดับที่สโมสรต้องการจริงๆ อย่างอดัม วอตัน เอเลียต แอนเดอร์สัน หรือคาร์ลอส บาเลบา ล้วนเป็นดีลที่แพง และไม่มีทางถูกลง ในตลาดกลางฤดูกาล บอร์ดบริหารจึงเลือกสิ่งที่ยากกว่า นั่นคือการรอ แม้จะรู้ดีว่า ความเงียบ มักถูกตีความว่า ความเสี่ยง บทสรุป ตลาดอาจเงียบ แต่เบื้องหลังความเงียบนั้น คือการคำนวณ คือความอดทน และคือการเดิมพันกับอนาคต คำถามสุดท้ายจึงไม่ได้อยู่ที่สโมสร แต่อยู่ที่แฟนบอลอย่างเรา คุณมองความเงียบในตลาดเดือนมกราคมครั้งนี้ว่า เป็นความรอบคอบที่จำเป็น หรือความเสี่ยงที่อาจต้องจ่ายราคา ในช่วงท้ายฤดูกาล คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และถ้าคุณไม่อยากพลาดบทวิเคราะห์ลึกกแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามไว้ด้วย เพราะบางครั้งเรื่องราวที่สำคัญที่สุด ไม่ได้ดังที่สุด แต่มันจะชัดที่สุดเมื่อเวลาพิสูจน์